Colt Night Cobra ขนาดจุด สามแปด special นะฮะเป็นปืนลูกโม่จุหกนัดนะครับปืนกระบอกนี้มันมีปัญหาครับหลังจากซื้อมาได้
น่าจะสองสัปดาห์สองสัป
สองอาทิตย์นะฮะเกือบไม่ได้ทำรีวิวปืนกระบอกนี้แล้วนะครับ
ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับในคลิปนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับนั่นก็คือพี่โอมนะฮะ วันนี้พี่โอมก็ได้นำปืนมาให้รีวิวที่สนามสองกระบอกนะครับกระบอกแรกก็จะเป็น Colt Night Cobra นะครับอีกกระบอกหนึ่งก็จะเป็น Staccato ซี ทู นะฮะแต่ในคลิปนี้ผมกับพี่โอมเนี่ยก็จะมาพูดถึงเจ้า Colt Night Cobra ก่อนนะครับก็คือกระบอกนี้นะฮะ Colt Night Cobra ขนาดจุด สามแปด special นะฮะเป็นปืนลูกโม่จุหกนัดนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น New Cobra นะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งจะผลิตออกมาน่าจะสักประมาณปี สองพันสิบแปด
สองพันสิบเก้าสองพันสิบแปดสองพันสิบเก้าครับ
อ่าประมาณนี้สิบแปดสิบเก้านะฮะก่อนหน้านี้ผมก็เคยรีวิวปืน
ครับ
Colt New Cobra ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับกระบอกนั้นก็จะเป็นตัวคลาสสิกเป็นตัวสีเงินนะครับแต่ไอตัว Night Cobra เนี่ยก็จะเป็นตัวอัปเกรดนะครับอัปเกรดขึ้นมา ถ้าท่านใดอยากทราบประวัติความเป็นมาของปืน Colt Cobra ก็ให้ย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะครับในคลิปนี้ผมจะไม่ขอเล่าถึงประวัติความเป็นมาของมันมากนักนะครับเพราะว่าได้พูดไปหมดแล้วในคลิปที่ทำก่อนหน้านะฮะก็จะให้ดูปืนกระบอกนี้เลยนะฮะ แต่ อยากจะบอกว่าเกือบไม่ได้ทำรีวิวปืนกระบอกนี้แล้วนะครับ อันนี้ต้องถามพี่โอมนะฮะต้องให้พี่โอมช่วยเล่าหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับไอ้เจ้าปืนกระบอกนี้นะฮะ
คือตอนแรกผมก็อยากได้ปืนลูกโม่ไว้ใช้งานสักกระบอกครับอยากได้เป็นปืนลูกโม่โครงเล็ก
ครับ
เออเพื่อนผมก็มี เอ็ม หกสิบ หมด
ครับ
ความที่เราชอบปืนสีดำด้วยไงแล้วอยากได้หกนัดมันก็ไม่มีทางเลือกเยอะนะมันมีคิมเบอร์ ไม่ก็โคที่มันเป็นหกนัดเหมือนกัน
ครับ
เราเห็นไอ้โคตัวโคมันนกไม่มีหงอนแล้วมันได้สีดำพอดีที่เราชอบ เราก็เลยเอามาเลย
ครับ
เอามาเลยราคาเราก็ไม่เกี่ยงเราเอามา ปรากฏ
ซื้อด้วยความชอบแล้วก็ความแปลกไม่อยากจะไปซ้ำใครนะเพราะว่าเพื่อนฝูงก็มีสมิธเอ็มหกศูนย์อืม
ใช่ซื้อด้วยความชอบ ใช่ครับ เราไม่ มีเอ็มหกสิบ หมด ใช่ครับเราอยากมีไม่ซ้ำนะเราโม่ต้องหกนัดไงเราก็เลยเออเอาเอาโค้มา
ใช่เอ็มหกศูนย์ มันแค่ห้านัด
ใช่
อ่ะทีนี้ซื้อมา เดือนอะไรนะครับ
ซื้อมาวันที่สามเอ็ดมีนาครับน่าจะออกออกปืนเลยวันที่สามเอ็ดมีนาเลย
สามสิบเอ็ดมีนาปีสองห้าหกห้านะครับ
ปีนี้เลยครับ
วันนี้ที่นั่งอัดคลิปเนี่ย วันที่ยี่สิบสองเมษา
ใช่ครับยี่สิบสองเมษาย
ก็ ยี่สิบ กว่าวันเนาะ
นยี่สิบกว่าวันใช่ครับ
ครับ แต่ปืนกระบอกนี้มันมีปัญหาครับหลังจากซื้อมาได้
น่าจะสองสัปดาห์สองสัป
สองอาทิตย์นะฮะอ่ะปัญหาเป็นยังไงครับพี่โอม
สองสัปดาห์กว่า คือปืนกระบอกเนี้ยครับใช้ยิงไปแค่ประมาณสักร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนัดไม่เกินนะครับร้อยเจ็ดสิบนัด
ครับ
ประมาณนี้ยิงในสนามแต่ส่วนตัวผมอะผมชอบใส่ลูกไดไฟวางไว้หัวนอนแล้วเออเราเดินผ่านเราก็หยิบมายิงแป๊ะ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 ลองไกล
ครับ
ลองไกลยิงไป
ยิงแห้งนะฮะ
ยิงแห้งใช่ครับยิงแห้ง
แต่ในขณะยิงแห้งก็ใส่ลูกดัมมี่อ่าใส่ลูกดัมมี่ลูกไดไฟอยู่
ใส่ลูกไดไฟ สีส้มๆ แล้วก็ใส่ไว้
ครับ
ใส่ไปใส่มายิงไปยิงมา มาเพิ่งสัปดาห์ที่แล้ว โม่ไม่หมุนครับแล้วก็ไกไม่ง้าง
ครับ
ใช่เราก็อึ้งเลยเฮ้ยปืนเป็นไรวะ
เออเดี๋ยวนะโม่โม่หมุนดิ
โม่โม่โม่ขยับแค่นิดเดียวโม่ไม่หมุนด้วยครับคุณปอน
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับในตามคลิปก็คือ
แต่
โม่โม่ไม่หมุนด้วยครับแล้วก็ไกก็ไม่ง้างด้วยครับ
ไกง้างแต่นกไม่ง้างเหนียวไกได้
เออไกง้างไกง้างนกไม่ง้างใช่ครับ
<laughs> เหนียวไกเหนียวไกได้นะฮะเหนียวไก
แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่มันก็จะวืด
วืบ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 เลย
นกนกไม่ง้างนะครับ เรามีคลิปด้วย
ใช่ครับ มีคลิปมีคลิปครับ
พี่พี่โอมถ่ายคลิปไว้เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตคลิปให้ดูนะครับ อ่ะท่านก็จะเห็นแล้วนะครับตามคลิปเลยนะฮะ ความรู้สึกแวบแรกที่พี่โอมส่งมาให้ปอนดูเนี่ยปอนนึกถึงอะไรรู้ไหม นึกถึงปืนแก๊ปแบบ <laughs> กระบอกละยี่สิบบาทสมัยเด็กๆอ่ะที่มันเป็นพลาสติกอ่ะใส่แก๊ปพวงกลมๆแดงๆอ่ะ
เจ็บจี๊ดจริงๆครับ
<laughs> ความรู้สึกตอนนั้นคือแบบไอ้ตัว ตัวสปริงที่มันไปดันนกอะมันหักมันก็เลยเหนียวไกได้นะแต่นกมันก็จะไม่ง้าง
ไม่มีอะไรขยับ ใช่ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยไกลแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คือความรู้สึกผมเอาตรงๆนะ ทำไมมันก้องแก๊งเหมือนปืนแก๊ปเลยวะ <laughs> เออ ก็ยังโชคดีนะที่ร้านปืนรับผิดชอบ ก็เอาไปเคลมนะฮะทำไงครับ
เขาก็ ตอนแรกเขาสงสัยเหมือนกันว่าเป็นเป็นยังไงเขาบอกว่ามีเคยเคยมีกระบอกหนึ่งไดไฟเยอะเป็นเหมือนกัน
อ๋อเป็นเหมือนกัน
เขาก็เลยไม่แก้ไขยังไงไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรไงปืน Night Cobra มันในร้านเขาเหลืออยู่แค่กระบอกเดียวเขาก็เลยรื้อรื้อจากกระบอกใหม่เลยรื้อเอามาเทียบกันเลยว่ามีสปริงตัวไหนขาด แล้วก็เอาสปริงจากของใหม่
อ๋อ
แต่ก็อีกกระบอกหนึ่งที่ยังไม่ได้ขายเอามาใส่ผมแล้วก็เอาอะไหล่ที่ที่พังอะไปเบิกกับโคแทนครับ
ครับ อืมก็คือ
ผมก็ก็ก็จริงใจร้านก็ทำได้ดีพอสมควรผมก็
อืม
happy พอสมควรครับ
ครับก็คือไปรื้ออะไหล่กระบอกที่ยังมีสต็อกอยู่ในร้าน
ใช่ครับ
เอามาเปลี่ยนใส่กระบอกนี้ให้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนไอ้กระบอกนั้นเดี๋ยวร้านก็ไปจัดการเคลมกับทางโค้เองนะครับ
ไปเคลมเขาเอง ใช่ครับเคลมกับเขาเอง
ก็ถือว่าแสดงความรับผิดชอบได้ได้ดีนะครับ
ดีเลยครับดี
อันนี้ก็ต้องชื่นชมทางร้านนะฮะ
ใช่ครับ
เพราะว่าปืนกระบอกนี้ก็มันมันปืนใหม่อะนะฮะ
ใช่ครับปืนใหม่
การที่จะจะไม่รับผิดชอบเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ นี่ยังไม่ได้ไปป
อืม
สี่ แล้ว เพราะสัปดาห์สองสัปดาห์เอง
ป สี่ยังไม่ออกนะปืนพังแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เราที่มาพูดกันเนี่ยเราไม่ได้ที่จะมามาด้อยค่าปืนโคนะไม่ได้มาด้อยค่าเจ้า Night Cobra กระบอกนี้นะครับ เราแค่มาแชร์ประสบการณ์ตรงที่
ใช่ครับ
ได้พบเจอมานะครับเป็นเรื่องจริงอันไหนที่มันไม่ดีเนี่ยเราก็อยากจะสะท้อนออกมาเผื่อว่าทางร้านหรือ เอ่อทาง dealer จะเอาข้อมูลตรงนี้นะฮะส่งไปแจ้งบริษัทโคนะครับเพื่อให้เขาปรับปรุงให้มันดีขึ้นให้มันสมกับความเป็นปืนโค Cobra เนี่ยจริงๆมันเป็นตำนานนะฮะเราก็ไม่อยากให้ตำนานมันมาเสียหาย
เสียหายนะครับใช่
ด้วยจุดจุดนี้นะครับ
มันก็อาจจะไม่ได้เป็นทุกกระบอกครับ
ใช่แต่
ไม่ได้เป็นทุกกระบอก
เท่าที่
แต่มาเจอกับผม
ดูข้อมูลเมืองนอกเนี่ยก็
ก็มีเป็นเหมือนกันครับ
เป็นกันค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่ครับมีคิงคอบบ้าก็เป็นครับ
อืมแต่ก็ซ่อมเคลมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็กลับมายิงได้ปกติแล้วแต่ก็
ใช่ครับ
ยังไม่ ไว้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ยังระแวงอยู่ว่ามันจะเป็นอีกหรือเปล่า
ผมก็คิดว่าผมคงต้องกลับไปสมิธนะครับ
<laughs> เออไอตัวนี้ก็น่าจะแบบนะก็ไม่ค่อยจะกล้าใช้นะถ้าเป็นผมเจอผมพูดตรงๆนะว่าผมเล่นปืนมาก็เนี่ยยี่สิบปีนะครับไออาการแบบนี้ผมก็ยังไม่เคยเจอนะ ยังไม่เคยเจอนะครับ ก็ Amazing พอสมควรนะ อ่ะไม่เป็นไรเรามาพูดเนี่ยก็อย่างที่บอกนะย้ำอีกทีเรามาติเพื่อก่อ
จริงครับ
นะเราไม่ได้มา discredit มาด้อยค่าใครนะครับก็อยากจะให้เอาข้อมูลตรงนี้ไปปรับปรุงให้มันดีกว่าเดิมนะครับก็ให้ดูความสวยงามนะครับของเจ้า Colt Night Cobra นะครับจริงๆมันก็คือ Colt Cobra นั่นแหละเพียงแต่ว่าเขาอัปเกรดนะครับแล้วก็ทำผิวให้มันมีสีดำแล้วก็เติมคำว่า Night เข้าไปหน้าชื่อ Cobra มันก็จะดูเข้ากับปืนดีนะครับ วัสดุที่ใช้ในการผลิตเนี่ยก็ทำมาจาก stainless steel ทั้งกระบอกนะครับแล้วก็มีการทำผิวด้วยกรรมวิธีที่เรียกว่า ดี แอล ซี นะครับก็คือ Diamond Like Carbon ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีหลายบริษัทนะครับนิยมทำผิวปืนแบบนี้หนึ่งในนั้นก็จะมี Glock มี Staccato นะครับแล้วพักหลังมาในโคก็มาทำตามนะครับลักษณะผิวก็จะเป็นสีดำด้านๆนะครับจะไม่เงาวับนะการที่เขาทำผิวสีดำด้านแบบนี้มันก็จะลดการสะท้อนแสงนะครับเวลาหยิบออกมาใช้งานในตอนกลางวันกลางคืนเนี่ยก็จะไม่เป็นที่สังเกตมากนักนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับที่ดูแล้วไม่ค่อยจะเหมือนปืนลูกโม่นกนอกทั่วๆไปสักเท่าไหร่ก็น่าจะเป็นตัวนกสับนะครับซึ่งตัวนี้จะไม่มีงอนนกยื่นยาวเหมือนปืนลูกโม่นกนอกทั่วๆไปนะครับ เขาจะตัดนกให้มันสั้นลงนะครับหรือที่ฝรั่งเรียกว่า bob hammer นะครับ บ๊อบก็เหมือนผู้หญิงฮะผมบ๊อบก็คือผมสั้นนะครับ Bob Hammer ก็คือนกสั้นไม่มีหงอนนะครับ ในส่วนประกับด้ามปืนนะครับ ปกติไอ้ตัว Cobra ตัวคลาสสิกปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมันจะเป็นด้ามยางฮอกนะครับ แต่ Night Cobra นี้เป็นประกับ จี สิบ นะครับ ลักษณะก็จะมีสีดำด้านๆ ตรงประกับก็จะมีโลโก้โค้นะครับ ประทับเอาไว้ทั้งสองฝั่งนะครับ ดูก็สวยงามดีนะครับ มันจะดูกลมๆเกลี้ยงๆนะฮะ แต่เวลาจับเนี่ยก็ให้ความรู้สึกว่ามันกระชับมือไม่ลื่นนะครับ ไม่ลื่นแต่ก็ไม่นุ่มนะ ไม่นุ่มเหมือนด้ามยางฮอกนะครับ เวลาจับเข้าไปความรู้สึกก็คือมัน grip ปืนได้สูงนะครับ ออกแบบมาดีมาก grip ปืนได้สูงก็จะคุม recoil ของปืนได้ดีนะครับ ในส่วนของไกปืนของ Colt Night Cobra เนี่ยนะครับ มันเป็นไก Double Action Only นะฮะ ก็คือเหนี่ยวไกยิงเลยนะครับ ยิงได้ระบบเดียวจะง้างนกเพื่อยิง Single Action เนี่ยไม่ได้นะครับ ง้างไม่ได้เลย จะแตกต่างจาก Colt Cobra รุ่นอื่นนะครับ พูดถึงน้ำหนักไกนะครับ ไก double ก็ถือว่าไม่ได้หนักมากนะฮะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ ปอนด์นะครับ feeling การเหนี่ยวไกเนี่ยก็จะค่อนข้างแตกต่างจาก Smith and Wesson พอสมควรนะครับ ของโค้เนี่ยมันจะนุ่มมาก่อนตอนลากมาจังหวะแรกเนี่ยจะนุ่ม แล้วก็จะมาตึงๆ มาเริ่มหนักก็ตอนที่นกมันจะฟาดนะครับ แต่ของสมิธเนี่ยมันจะหนักมาก่อน แล้วก็จะมาเบาตอนนกมันจะสับลงนะครับ มันจะสวนทางกันนะฮะ รวมถึงตัวโม่มันก็หมุนสวนทางคนคนละทางกับสมิธนะครับ ของโค้เนี่ยจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็การเปิดโม่ก็จะต้องดึงนะครับ ดึงมาทางด้านหลังถึงจะเปิดโม่มาได้ ในขณะที่สมิธก็จะต้องผลักไปด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะบรรจุกระสุนในโม่ได้ทั้งหมด หก นัดนะครับ ก็ถ้าเทียบกับสมิธ เอ็ม หกสิบ นะครับโมเดล หกสิบ เนี่ย ตัวนี้จะได้เปรียบมากกว่า หนึ่ง นัดนะฮะ เอ็ม หกสิบ มันได้แค่ ห้า นัดนะครับ พูดถึงความยาวลำกล้องนะครับ ตัวนี้มีความยาวอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ก็พอๆกับ Smith เอ็ม หกสิบ ตัว Full Lug นะฮะ Night Cobra รวมถึงตัว Cobra นะฮะที่เป็น New Cobra ในปีใหม่ๆที่เพิ่งเอากลับมาทำเนี่ย เขาจะทำคราวลำกล้องให้มีลักษณะยุบลงไปนะครับ ตรงนี้ก็มีข้อดีตรงที่ว่าเวลาปืนตกหล่นกระแทกพื้นนะครับ แล้วเอาปลายกระบอกทิ่มลงเนี่ย ถ้ามันกระแทกพื้นเกลียวปืนก็จะไม่ได้รับความเสียหายนะครับ เพราะว่าเกลียวมันบุ๋มซ่อนหลบลงไปด้านในนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของเขา ในส่วนของศูนย์ปืนนะครับ ศูนย์หน้าก็จะเป็นศูนย์ night sight นะครับ เป็นศูนย์เรืองแสง มองเห็นศูนย์ได้ชัดเจนในเวลากลางคืนนะครับ ลักษณะใบศูนย์เนี่ยก็จะเป็นศูนย์แบบ สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ จะแตกต่างจาก Colt Cobra รุ่นเก่าๆที่มันจะเป็นชิ้นเดียวกับตัวเฟรมปืน ตัวโครงปืนนะครับ ในขณะที่ศูนย์หลังเนี่ยไม่มีนะครับก็จะเป็นแค่ร่องบากเอาไว้นะครับหรือที่เราเรียกกันว่าศูนย์ตายนั่นเองนะครับ ให้ดูข้อความที่เขาเขียนไว้บนตัวปืนนะครับ เริ่มจากทางด้านซ้ายมือนะฮะบริเวณลำกล้องเนี่ยก็จะมีโลโก้ Cobra นะครับแล้วก็บอกขนาดกระสุน สามสิบแปด special บวก P ยิงลูกบวก P ได้นะครับแต่ว่าลูกบวก P บวกเนี่ยไม่แนะนำนะฮะบริเวณ side plate ส่วนท้ายเนี่ยก็จะมีรูปม้าด้วยนะครับ ดูที่ด้านขวาครับ ด้านขวาบริเวณลำกล้องก็จะบอก ยี่ห้อนะครับผู้ผลิตโคอยู่ที่เมืองฮาร์ตฟอร์ดรัฐคอนเนคติคัต ยู เอส เอ นะครับ ที่โครงปืนนะครับก็จะบอกเลข serial number ของปืนแล้วก็จะมี คิว อาร์ code ด้วยนะครับเป็นการแกะเลเซอร์ไว้ซึ่งปืนยุคสมัยใหม่เนี่ยก็จะมีแกะ คิว อาร์ code ไว้แบบนี้ด้วยนะครับ พูดถึงขนาดปืนนะครับมิติปืนเนี่ยความยาวโดยตลอดก็จะพอๆกับไอ้เจ้าตัว New Cobra สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับก็มีความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเซนติเมตรมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบสอง เซน แล้วก็มีความหนานะครับจุดที่หนาสุดก็คือตัวโม่มีความหนาอยู่ที่ประมาณ สามจุดหก เซนนะฮะ น้ำหนักปืนเปล่าเนี่ยก็จะหนักอยู่ที่ เจ็ดร้อย กรัมโดยประมาณนะครับแต่ถ้าเกิดบรรจุกระสุนเต็มโม่หกนัดก็จะหนักอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กรัมนะครับแปดขีดโดยรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำมาเนียบในระดับหนึ่งนะครับสำหรับเจ้า Night Cobra นี้แต่มีจุดที่ น่าสังเกตนิดหน่อยนะครับก็คือบริเวณโครงปืนฝั่งทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับ จุดนี้สังเกตดูว่าจะมีสีเงินนะครับซึ่งลักษณะสีเนี่ยก็จะเป็นสีสเตนเลสนะครับ เข้าใจว่าตัวโม่เนี่ยมันน่าจะไปครูดกับตัวเฟรมนะครับในจังหวะที่เปิดปิดโม่เนี่ยเพราะว่ามันชิดกันมากนะครับ น่าจะไปครูดกันทำให้สีที่เขาเคลือบไว้ ดี แอล ซี เนี่ยมันกระเทาะออกเปิดให้เห็นเนื้อสเตนเลสด้านในที่เป็นสีเงินนะครับเท่าที่สังเกตดูก็เป็นกันแทบทุกกระบอกนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านไหนรับได้ก็อย่าไปซีเรียสครับจัดไปได้เลยนะฮะพูดถึงราคาค่าตัวนะครับของใหม่หน้าร้านสำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยพี่โอมแจ้งว่าซื้อมาในราคาประมาณ หนึ่งแสนต้นๆปืนสวัสดิการก็มีนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดหมื่น นะครับอยู่ที่ประมาณนั้นคราวนี้มาทดสอบยิงกันนะครับกับเจ้า Colt Night Cobra นะฮะผมจะทดสอบยิงดูกลุ่มที่ระยะ สิบ เมตรครับโดยจะใช้กระสุนซ้อมเป็นกระสุนแปดคัตเตอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เกรดนะครับ จะบรรจุไป ห้า นัดนะครับยิงดูกลุ่ม ห้า นัด โอเคเดี๋ยวจะยิงแบบ double action นะครับเพราะว่าปืนกระบอกนี้มันยิงได้ระบบเดียว double only นะฮะ ยิงซิงเกิลไม่ได้ ยิงจบห้านัดนะครับ กลุ่มกระสุนเนี่ยเหมือนจะกินซ้ายแล้วก็ต่ำนิดหนึ่งนะฮะแต่กลุ่มกระสุนกระจุกตัวดีมากนะครับ เดี๋ยวค่อยออกไปดูเป้านะฮะเพราะตอนนี้สมาชิกท่านอื่นยิงอยู่เดี๋ยวตากล้องซูมไปที่เป้าก่อนนะฮะ จะกินซ้ายแล้วก็ต่ำนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวคราวนี้มาลองยิงดูอีกสักชุดหนึ่งนะครับใช้เป้าแผ่นเดิมแต่คราวนี้ผมจะเล็งเผื่อนะครับ จะเล็งเผื่อเพื่อให้มันเข้าตรงกลางนะ เดี๋ยวจะ พยายามเผื่อให้ดีที่สุดแล้วกันนะฮะ <laughs> เพราะตำแหน่งเล็งมันไม่ใช่เล็งจี้ไปที่ตรงกลางเป้านะฮะมันต้องเผื่อบนขวานิดหนึ่ง โอเค ยิงจบห้านัดนะครับ เล็งเผื่อขวาไปนิดนึงก็ เริ่มเข้ามาวงสิบนะครับแล้วก็เข้าวงสิบไปน่าจะสามนัดนะ ออกวงเก้าข้างบนไปสองนัดนะครับ ตากล้องซูมไปที่เป้าครับ ก็ถ้าเกิดเรารู้ทางปืนแล้วศูนย์มันปรับไม่ได้เราก็ใช้วิธีการเล็งเผื่อเอานะครับ อันนี้ออกไปดูเป้ากันนะครับ กลุ่มก็จะเป็นสองกระจุกนะฮะชุดแรกนะครับยิงครั้งแรกเนี่ยจะอยู่ซ้ายล่างนะครับกลุ่มกว้างประมาณ ประมาณสองนิ้วนะ ไม่ถึงสองนิ้วด้วยนะครับเทียบกับลำกล้องที่ยาวสองนิ้วเนี่ย สั้นกว่าลำกล้องพอสมควรนะ อันนี้ชุดที่สองนะครับกระจุกอยู่ด้านบนตรงนี้เข้าสิบไปสามนัดวงเก้าสองนัดผมเล็งเผื่อนะผมต้องเล็งแถวๆเนี้ยนะครับ เพราะว่าศูนย์เนี่ยแน่นอนมันมันกินต่ำซ้ายก็เล็งเผื่อแถวๆนี้ก็จะมาตกตรงนี้นะครับกลุ่มแคบลงมาอยู่ที่ประมาณนิ้วเดียวนะฮะ ก็บอกนี่ถือว่ากลุ่มดีนะไกลดีด้วยนะครับ รู้สึกว่า ไกลจะดีกว่าโคคอบบ้ารุ่นเก่าๆรวมถึงไอ้ตัว New Cobra สองพันสิบเจ็ด ที่เคยรีวิวก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะ ระยะไกล สั้นลงพอสมควร แล้วก็เบาลงบอกได้เลยครับว่าตัวนี้ ไกดีแล้วก็ยิงแม่นมากนะครับ แต่ก็มีสิ่งที่น่ากังวลอยู่อย่างหนึ่ง ก็คืออย่างที่บอกไปในตอนต้นคลิปนะครับ ว่าสปริง ตัวนกมันเนี่ย มันหักไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะหักอีกทีเมื่อไหร่ มันก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะอันนี้มันไม่ได้หักทุกกระบอกนะฮะแต่อยู่ที่ว่าใครจะซวยแล้วมันหักนะครับ recoil ก็นุ่มนวลนุ่มกว่า Smith Model หกสิบ นะครับเพราะว่าปืนมันโครงใหญ่กว่านิดนึงแล้วก็น้ำหนักมากกว่ามันก็จะถ่วงได้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่โอมนะครับท่านเจ้าของปืนที่นำมาให้รีวิวมาให้ทดสอบยิง เพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับ ผู้ชมได้รับชมกันนะครับ สำหรับการรีวิวปืน Colt Night Cobra ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ